ค่ะช่วงนี้มาแลในส่วนของวันเด็กกันมัง
อืม
วันเสาร์นี้แขถึง
แก่ตึงแล้วเนาะ
เด็กจะตื่นเร็วเป็นพิเศษ
ใช่ไม่ต้องปลุก
เพราะว่า <laughs> ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็คือง่วงเงียสกิด
ปลุก ปลุกอยากสะอิด
อืมแต่ถ้าวันเสาร์นี้ตีหกก็ตื่นตีห้าก็ตื่นเพราะว่า
แต่ว่า ไม่ต้องปลุก ตื่นตั้งแต่ว่ารุงอ่ะแต่งตัว
อีไปเอาของเล่น
ใช่นะคะแต่ไม่รู้ผู้ปกครองพาไปไหน
อืม อ่าแต่ว่าอีมาพาคุณผู้ชมมาแล่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด
อย่าลืมพาไปด้วย
songkhla กันมังสำหรับวันเด็กค่ะโดยร้านของแลนเสื้อผ้าเด็กในหาดใหญ่ซบเซานักนะคะไล่พื้นที่งดจัดงานจากผลกระทบน้ำท่วมแต่พ่อค้าแม่ค้าในหาดใหญ่ยังประคองความหวังให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักดังเดิมค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศการค้าขายของแลนและเสื้อผ้าเด็กโกนวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะจากผลกระทบเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมาส่งผลให้หลายพื้นที่ยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูและหลายหน่วยงานก็ประกาศงดจัดกิจกรรมวันเด็กที่ร้านรุงพันทอยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่พี่รุงเจ้าของร้านค่ะเขาก็เปิดเผยว่ายอดขายปีนี้เนี่ยลดลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนเนื่องจากประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆชะลอการใช้จ่ายอย่างปันพือกระตามค่ะยังมีบางชุมชนและก็ผู้ปกครองเนี่ยทยอยเข้ามาซื้อของแลนเพื่อนำไปแจกเด็กๆในวันเด็กทำให้บรรยากาศโดยรวมยังคงพอมีความเคลื่อนไหวจากลูกค้าประจำค่ะ
พี่รุงเล่านะคะว่าร้านของตัวเองเนี่ยขายทั้งปลีกและก็ส่งมีของเล่นหลากหลายประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกบอลตุ๊กตารถบังคับและก็ของเล่นอื่นๆอีกมากมายราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นของไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะขณะเดียวกันก็ยังมีของเล่นบางส่วนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งทางร้านเอามาแจกแถมให้กับลูกค้าที่เข้ามาซื้อค่ะเพื่อเป็นการส่งต่อกำลังใจและก็ในช่วงที่เป็นการฟื้นฟูเมืองอยู่ด้วยพร้อมกับเชิญชวนผู้ปกครองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซื้อของขวัญวันเด็กและก็แวะมาอุดหนุนที่ร้านโดยย้ำว่าเด็กคนไหนที่มาซื้อของเล่นด้วยตัวเองจะได้รับของแถมเพิ่มเติมจากทางร้านไปด้วยพี่รุงกล่าวทิ้งท้ายว่าถึงแม้ว่าน้ำจะลดแล้วแต่ว่าน้ำใจของชาวหาดใหญ่ยังไม่หายไปค่ะฟังเสียงของพี่รุงค่ะ
ค่ะขอให้ แวะมาดูแวะมาชมนะคะเด็กๆก็แวะมารับของแจกได้เลยค่ะที่ที่ที่นี่บอกว่าไหนป้าลุงคนไหนเดี๋ยวมีของแจกให้กันค่ะถึงแม้น้ำจะเหือดแห้งไปแล้วแต่น้ำใจของเรายังไม่หายไปไหนในทุกๆปีเด็กๆต้องได้เล่นของเล่นจากร้านลุงพันธุ์เดี๋ยวป้าจะให้นะคะขอให้มานะลูกนะแล้วมาบอกว่าป้าหนูอยากได้ของเล่นหนูจะได้ของอย่างที่หนูอยากได้ค่ะ
ขณะที่บรรยากาศร้านจำหน่ายเสื้อผ้าเด็กภายในตลาดสดพลาซ่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะก็ ซบเซาไม่แพ้กันค่ะถึงแม้ว่าแม่ค้ารายนึงบอกว่ายอดขายปีนี้ลดลงว่าปีที่แล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักก็มาจากผลกระทบอุทกภัยที่ทำให้ประชาชนขาดกำลังซื้อรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
โดยแม่ค้ารายดังกล่าวกระบูนะคะว่าร้านนั้นมีสินค้าหลากหลายไม่ว่าอีเป็นชุดเที่ยวหรือว่าชุดแฟนซีอาชีพก็คือทหารมังตำรวจพยาบาลสำหรับเด็กหญิงเด็กชายพร้อมคาดหวังนะคะว่าเทศกาลตรุษจีนในเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้จะช่วยกระตุ้นบรรยากาศการค้าให้ลบมาคึกคักพร้อมกับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้ช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ให้ลบมามีชีวิตชีวาอีกคนหนึ่งค่ะ
อืม อืม พยาบาล อืม ค่ะ อืมแม่ค้าก็ยังสู้อยู่เลยนะแต่อย่างที่บอกว่าเพิ่งผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยมานะคะหลายๆหน่วยงานแต่ไม่ได้มีการจัดงานวันเด็กแต่ว่าก็ยังมีและบางหน่วยงานที่จะเตรียมจัดงานให้กับน้องๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปสามารถเลือกซื้อของเล่นเพื่อเป็นของขวัญให้กับน้องๆได้ค่ะ
โซ ค่ะ อืม ค่ะ